บริษัทนี้มีเพื่อนรักพี่คนหนึ่งนะฮะ
อีกแล้วมึง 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 มาอีกแล้ว
ใจเย็นสิครับพี่
พี่หอยเคยเจ๊งไหม
พี่โน่ถามอย่างนี้ไม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์เหรอ
คือต้องบอกตามตรง
ยืนทำไม ยืนทำไม
ยืนทำไม
เดี๋ยวไม่เด่น
อ๋อโอเค
โอเค
พูดถึงเรื่องธุรกิจในการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็น
เมื่อก่อนนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครนะครับที่ไม่รู้จักบริษัทลักหกหกหก
ใช่ ใช่
จริงใช่เลยแต่บริษัทนี้มีเพื่อนรักพี่คนหนึ่งนะฮะ
อีกแล้วมึง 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 มาอีกแล้ว
ใจเย็นสิครับพี่
อุ้ยตาย
ว่าไปเลย
ไม่มีปัญหาพูดถึงได้ เมื่อก่อนนี้เรามีกันอยู่สามคนผมบอกได้เลยว่าผมทำมาหมดแล้ว รายการทีวีเปิดมาด้วยรายการสารแนโชว์ที่ช่องสาม ผมทำรายการประสบความสำเร็จเอาตรงๆว่าประสบความสำเร็จโอ้โหสนุกสนานมากผมทำเริ่มทำต่อทำหนังสือต่อฮะเป็น magazine เกี่ยวกับดาราดาราประสบความสำเร็จอย่างนั้นแล้วก็ทำหนังฮะเปิดช่องวิทยุอีกฮะทำทุกอย่างมาหมดแล้วนะฮะไม่น่าเชื่อครับปีเดียวเท่านั้นเอง
ทำไมคะ
นี่ปีเดียวแบบไม่มีโควิดด้วยนะ
ไม่มีสำหรับพวกคุณเจอโควิดใช่ไหมโอ้โหผมแม่ชีวิตของผมเนี่ย พัง ภายในไม่ถึงปี เมื่อทีวีดิจิทัลมาแป๊บเดียว คุณจำบรรยากาศตรงนั้นได้ไหม
จำได้
ผมบอกเลยเมื่อก่อนผมมีพนักงานทั้งหมด สองร้อยหกสิบ คน เวลาเลี้ยงปีใหม่ปิดแบบทั้งเกาะตอนนี้ผมบอกเลยเกาะกลางถนนกูก็ปิดไม่ได้ บอกเลย หนึ่งอย่างที่ไปก่อนเลยคือรายการทีวีเริ่มเฮ้ยมันเริ่มมีแบบว่าเฮ้ยรายการมีช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นเยอะแล้วทุกอย่างเริ่มไปหนังก็เริ่มลงไม่อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายปิดบริษัทเลยครับผมโทรหาคุณวิลลี่
โอ้ยเสียง
ดังอีกหน่อยได้ไหม
พอได้ มันอยู่ในอารมณ์
แล้วทำไมทำไมโทรหาแต่พี่วิลลี่ล่ะ แล้วเพื่อนอีกคนทำไมไม่โทรหาคะ
เบอร์หาย ผมจำเบอร์ไม่ได้
เบอร์หายหรือบล็อก
หรือเขาเขาบล็อกมึง
ผมว่านะประเด็นสอง
มึง